มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แก๊งน้ำหมากกระจาย 3,000 ปี ใจบุญ ยกทัพกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ จุดประทัดได้เลขเสี่ยงโชค เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 29 นาทีของวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ที่วัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช มีกลุ่มผู้สูงอายุกว่า 50 คน ในนามของกลุ่มแก๊งน้ำหมากกระจาย ซึ่งเป็นสมาชิกคลื่นวิทยุ 102.50 เมกะเฮิรตซ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช เดินทางมาทำบุญร่วมสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง พร้อมทั้งกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่อายุ 800 ปีและท้าวเวสสุวรรณ เพื่อความเป็นสิริมงคล มีมหาอารยนันท์ อานันโทเจ้าอาวาสแล้วก็คณะกรรมการวัดให้การต้อนรับนะคะ ก่อนที่จะประกอบพิธีทางศาสนาตามลำดับที่บริเวณศาลาริมน้ำค่ะ หลังจากนั้นแก๊งน้ำหมากกระจายกว่า 50 คน ซึ่งเป็นผู้สูงอายุกว่า 60 ปีถึง 80 ปี โดยอายุรวมของแก๊งน้ำหมากกระจายนะคะ รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า 3,000 ปี หลังเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาที่บริเวณศาลาริมน้ำ กลุ่มแก๊งเดินทางไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์ใหญ่ อายุกว่า 800 ปีบริเวณชะง่อนผาเขาพระทอง รวมทั้งกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ หลวงตาเดชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้นะคะยังจุดประทัดจำนวน 1,000 นัด ถวายหลวงพ่อองค์ใหญ่ รวมไปทั้งยังไม่พลาดที่จะบนบานขอเลขหางประทัด เลขหางประทัดนะคะ 19 และ 375 เพื่อที่จะนำเสี่ยงโชคในวันที่ 16 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนเลขหางประทัดตำแหน่งแถวบน ถูกแรงระเบิดประทัดจนผ้ากระจุยกระจาย แต่ยังมีร่องรอยเลขหนึ่งปรากฏบ้าง อย่างไรก็ตาม สมหวังตามที่บนบานแล้ว กลุ่มแก๊งน้ำหมากกระจาย 3,000 ปีจะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า หาปัจจัย ร่วมสร้างโบสถ์วัดเขาพระทองค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ